สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ กับรายการ One News at Korat4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ครั้งที่ 14 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีดิฉันนางสาวนวรัตน์รัตนศรีวศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ โดยภายในรายการนะคะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงรู้กฎหมายคลายทุกข์โดยคุณสมส่วนสาสิมนิติกรชำนาญการพิเศษ ช่วงของศึกษานิเทศเพื่อนผู้คิดมิตรคู่โรงเรียน ท่านผู้ชมจะได้พบกับว่าที่ร้อยตรีอรรถพลสวัสดิ์ญาติ ศึกษานิเทศชำนาญการ ช่วงของความปลอดภัยในสถานศึกษา ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณธีรพัฒน์วิชยพงศ์นักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ตามด้วยช่วงของรอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขต ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูพวงจินดาแดนพิมาย คุณครูโรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร และการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศจากโรงเรียนบ้านเขาวง กลุ่มโรงเรียนกลางดงนำโดยท่านผู้อำนวยการสุทธิชาจันทโคตรและช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครู โดยท่านดำเนินเพียรค้า 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at Korat4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ